สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในคลิป random อีกเช่นเคย คลิป random อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้ยไพ่ใบนี้ออกมาค่ะเพื่อนๆ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ คุณสองคนต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ต้องมีเรื่องที่แบบ คือคุณสองคน ชอบเอาชนะกันนะแม่หมอว่านะ มีเรื่องทะเลาะด้วยคำพูด มีเรื่องไม่ยอมกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ พยายามอยากตัดจบ พยายามอยากเลิก แต่ฝ่ายแต่แม่หมอว่าเขาก็ยังถือความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เขาก็ยังรู้สึกว่าอยากกลับมา แต่ด้วยความที่แบบ ต้องการเอาชนะกันนะคะ ต้องการเอาชนะกันก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนต่างคนต่างแบบไม่ยอมกันนะคะ เนี่ยทั้งๆที่รู้สึกว่าอยากติดต่อมา ทั้งๆที่รู้สึกว่าอยากพูดอยากคุย สำหรับใครบางคนก็มีเรื่องนอกจากมีเรื่องคำพูดที่ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องคำพูดที่ทะเลาะกัน มีเรื่อง มีเรื่องที่แบบ ชอบเอาชนะกันแล้วแม่หมอว่าก็มีเรื่องเงินมาด้วยนะ มีเรื่องเงิน มีเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ มีเรื่อง คือมันมีเรื่องผลประโยชน์ มันมีเรื่องความเห็นแก่ตัวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอว่า นะ เนี่ย ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร แม่หมอว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเข้ามานะ แต่รู้สึกว่า เหมือนคุณไม่เอาเขาแล้ว เหมือนคุณตัดเขาแล้ว เหมือนคุณหันหลังแล้ว เหมือนคุณไปแล้วอะไรเงี้ย เหมือน อารมณ์เขาตอนนี้เขาอยากจะเคลียร์นะคะ เนี่ย สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะ คือเขาคิดว่า คือเขา คือคุณสองคนน่ะ เป็นคนที่ไม่ยอมกันนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่า คือ คือที่คิดว่าเขาชนะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่เลยนะคะ คือในใจเขา เขายังต้องการคุณ เขายังต้องการพูดคุย เขายังต้องการเคลียร์ อยากจะเข้ามา แต่แม่หมอว่ารู้สึกว่าเขาไม่กล้านะคะ เนี่ยเขาอยากจะพูดคุย ด้วยความที่ ด้วยความที่มันมันมีเรื่องไม่เข้าใจกันอ่ะเนาะ แม่หมอว่าเขาก็อยากจะเข้ามา เขาก็อยากจะ แม่หมอว่าเขาอยากจะเคลียร์นะ แต่ไม่กล้า นะ รู้สึกว่าเหมือนคุณไม่สนใจแค่แล้วอ่ะ นะ คุณเงียบ คุณหันหลังแล้วนะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร อืม จริงๆด้วยค่ะ แม่หมอว่าคุณสองคนนี่มีมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องคำพูดที่ทิ่มแทงแทงใจกันประจำเลยนะคะ มันมี คือเขารู้สึกยังไง ตอนนี้เขารู้สึกร้อนใจมาก รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกแบบ คือ คือแม่หมอว่ามันนอกจากเรื่องคำพูดที่ไม่เข้าใจกัน มีเรื่องอารมณ์ใส่กันแล้ว แม่หมอว่าก็มีเรื่องที่เป็นแบบความรักด้วยนะคะ แม่หมอว่าคุณสองคนน่าจะมีปัญหาแบบ แบบรักสามเศร้าด้วยนะคะ ดูสิ แม่หมอว่านะ รักสามเศร้าจริงๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ มันมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาด้วยนะ ถ้าถามความรู้สึกเขา เขาก็รู้สึกว่า คือเขาร้อนใจอะนะ เหมือนเขาอยากเคลียร์ เพราะเขากลัวคุณแบบจะไปแล้ว กลัวคุณตัดจบ กลัวคุณไม่เอาเขาแล้วนะ เขาอยากพูดอยากคุย นะ เนี่ยมันมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ แม่หมอว่าตอนนี้เขารู้สึกแบบ อึดอัดใจอะนะคะ เนี่ยอยากพูดอยากคุยอยากอยากเคลียร์ให้มันเข้าใจอยาก นะอยากเปิดอกคุยกัน แม่หมอว่าดูสิ มันรู้สึกว่าอยากจะเคลียร์อยาก อยากจะรู้ว่าคุณจะเอายังไง แม่หมอว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่แบบเจ็บปวดกับความรักจน จนมีปัญหากันประจำ จนอยากจะเดิน จนอยากจะแบบเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อนๆ คือมันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะ เนี่ยเขาก็รู้สึก คือถ้าถามความรู้สึกเขาแม่หมอว่าเขาก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะ เขาพูด เหมือนเขาอยากจะพูดอยากจะเคลียร์อยากอธิบาย แต่ว่า แต่ว่าเนี่ยอยากจะเข้ามานะ แต่กลัวคุณไม่ไม่ไม่คุยกับเขาแล้วแม่หมอว่านะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร เนี่ย เขาอยาก คือเขารู้สึกอยากเริ่มต้นกับคุณนะ อยากติดต่อมา ตอนนี้แม่หมอว่าทั้งคุณและเขาก็มีการรอนะ อาจจะไกลกันด้วย เนี่ยแม่หมอว่าเขาเช็คโทรศัพท์เขาดู คือถ้ามีช่องทางที่ติดต่อกันได้อะแม่หมอว่าเขาเขาเช็คโทรศัพท์เขาดูโทรศัพท์ดูข้อความตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อนๆนะว่าจะ ว่าจะมีคนติดต่อมาไหมว่าเพื่อนๆจะติดต่อมาไหมหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะคะ มีการรอมีการรอติดต่อมีการ นะสำหรับความรู้สึกเขาแม่หมอว่าเขาก็อยากเริ่มต้นอยากพูดอยากคุย แต่สำหรับใครบางคนก็อยู่ไกลกันแล้วมัน คือถ้าถามความรู้สึกเขาเขาอยากจะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์กันแล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ เนี่ยแต่สำหรับใครบางคนก็ยังไม่มีสถานะ อาจจะเพิ่งเริ่มพูดคุยกันอาจจะเพิ่งคุยออนไลน์อาจจะเพิ่งนะถ้าเป็นคนไกลเขาก็อยากมาพบมาเจอเพื่อนๆนะ รักครั้งนี้มันมัน มันเป็นรักต่างวัยด้วยนะสำหรับใครบางคนสำหรับใครบางคนก็เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยสำหรับคนที่ คบกันนานแล้วหรือ หรือมีเรื่องไม่เข้าใจเขาก็อยากกลับมาอีกครั้งนะคะดูสิเขาอยากเริ่มต้นคุยเขาอยาก นะเขาอยาก เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งนะคะเนี่ย สำหรับใครบางคนที่เพิ่งเริ่มพูดคุยกันแล้วก็ห่างกันไปไม่ได้ติดต่อกันนะเขาก็ เขาก็กำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะแม่หมอว่าต่างคนต่างรอแน่ๆเลยอ่ะ มันมีการรอการติดต่อมันมีการรอรอข้อความดูสิ <laughs> แม่หมอว่ามันมีการรอข้อความกันแน่ๆดูสิมันมีการมองโทรศัพท์ตลอดเวลามันมีการชั่งใจจะเอายังไง คือถ้าถาม ถึงเขานะเขามีความสนใจในตัวคุณมากนะคะเพื่อนๆนะถ้าเป็นรักต่างวัยแม่หมอว่าคุณดูน่าสนใจคุณดูเก่งคุณดูฉลาด นะสำหรับใครบางคนก็แบบถ้าเป็นรักต่างวัยนะแม่หมอว่าเขาดูชอบคุณมากๆนะ คุณดูเก่งคุณดูฉลาดคุณดูคุณดูไม่ยอมใครง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะแม่หมอว่าเขามีความชอบในตัวคุณมากๆนะเขามีความแบบ สนใจมากๆเลยอาจจะเป็นคุณก็ได้นะมีความสนใจเขาด้วยเหมือนกันนะอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อมีความสนใจนะคะแต่คุณสองคนสำหรับใครบางคนอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะ อาจจะอยู่ไกลกันด้วยมีความรู้สึกว่ารอ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร อืมเป็นรักต่างวัยสำหรับใครบางคนก็ที่เป็นรักต่างวัยแม่หมอว่า เขาก็รู้สึกสนใจในตัวคุณมากๆนะคะรู้สึกแบบ มันมีการรอการติดต่อสื่อสารนะสำหรับใครบางคนที่แบบเพิ่งเริ่มพูดคุยกันเพิ่งเริ่มคุยออนไลน์เพิ่งเริ่มศึกษาเขาก็อยากศึกษาคุณนะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเขาก็ได้ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย นะคะเพื่อนๆเนาะเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม่หมอว่าความสัมพันธ์คุณมันสำหรับใครบางคนที่มีวัยที่แตกต่างกันหรือฐานะที่แตกต่างกันแม่หมอว่าถ้าจะกลับมาคบกันอีกครั้งก็ต้องมีการปรับตัวก็ต้องมีการแบบเข้าใจกันมากๆนะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆด้วยความที่สำหรับต่างวัยนะบางคนอาจจะดูแบบ คือมันมีการไม่ยอมกันทั้งคู่นะคะ มันมันมีธาตุไฟด้วยแล้วก็ธาตุลมด้วยนะคะเพื่อนๆนะ มันมี มันมีการไม่ยอมกัน มันมีการ คือมันมีการรอทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็รอนะ เขาก็รอ รอการติดต่อมาคนคนนี้อาจจะ อาจจะติดงานก็ได้นะ เขาอาจจะทำงานเก่ง บางคนก็ กำลัง กำลัง กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ กำลังเริ่มงานใหม่ กำลังคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างาน บางคนอาจจะเป็นระดับเจ้าของกิจการ เป็น ซี อี โอ เป็นระดับผู้บริหาร แล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ จนเขารู้สึกว่า หรือสำหรับใครบางคนก็ทำงานเก่งมากๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครบางคนที่เพิ่งเริ่มพูดคุยกัน มันเป็นแค่การเริ่มต้นเนาะ สำหรับใครบางคนก็ยังไม่มีสถานะเลย สำหรับใครบางคนที่จบกันไปแล้ว เคยมีความสัมพันธ์ไม่เข้าใจกันไปแล้ว คือเขาคิดว่าถ้า คือถ้าจะกลับมาอีกครั้งอ่ะ มันต้อง มัน มัน มันต้องแบบปรับตัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ มันต้องปรับตัว คือคุณสองคนมันมีความสนใจ มันมีความต้องการกันและกันนะ ใน ใน ในความรู้สึกอะ ต่างคนต่าง คือต่างคนต่างรอดูท่าทีของกันและกัน คุณก็รอดูท่าที เขาก็รอดูท่าที แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็อยากจะรุก เขาก็อยากจะเข้ามาเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้จะเข้ามาใน ในแบบไหน อาจจะมีคำพูดใส่กันด้วย สำหรับคุณสองคนเนาะ สำหรับคนบางคนก็อาจจะเจอกันเพราะด้วยเรื่องงานก็ได้นะ สำหรับใครบางคนก็อาจจะนะ มีความรู้ทางด้านภาษา สำหรับ สำหรับคนที่ ที่ยังเด็กที่อยากไปเรียนต่อแม่หมอว่านะ มันมีคนที่อยากไปเรียนต่อ ไปอยากไปศึกษาทางด้านภาษาด้วยนะ ที่เมืองนอกนะ มันมีการที่แบบ อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนกระตือรือร้นทำงานเก่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร แม่หมอว่าเหมือนทั้งคุณและเขาอะต่างรู้สึกว่าเราไม่กล้าเข้ามานะคะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร เนี่ย คุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมากๆนะคะเพื่อนๆนะ มันมีทั้ง King of Wands และ Queen of Wands นะ แต่มันแบบต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ เพื่อนๆดูสิ หันหน้าไปคนละทาง ตอนนี้ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างรอ <laughs> มันมีการรอ มันมีการรอการพบเจอกันสูงมากๆนะคะ เพื่อนๆนะ แต่แบบ แต่แบบเขาก็ไม่ยอม คุณก็ไม่ยอมด้วยความที่อีโก้ทั้งคู่นะคะ แต่ในใจนี่แบบได้สิได้สินะคะ เพื่อนๆนะ ดูสินะ เขาก็รอ แม่หมอว่าสองคนนี้ต้อง ต้องรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดต่อมาก่อนแน่ๆ แต่แม่หมอว่า อืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายอีกนะคะ ว่าใครจะติดต่อมาก่อน แต่แม่หมอว่าต่างคนต่างรอนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณทำงานเก่งนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณแบบดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆนะ คุณมีเสน่ห์สำหรับใครบางคนก็รู้สึกว่าแบบ เขารู้สึกว่าคุณร้อนแรงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะ ดูมีเสน่ห์ดูดูแบบ อยากอยู่ใกล้นะคะ เพื่อนๆ คุณเป็นคนไม่ยอมนะคะ ดูสิ อืม ทำงานเก่ง ต่างคนต่างรอ เขารู้สึกว่าคุณ คุณมีความมุ่งมั่น คุณ คุณอาจจะไม่รอเขาก็ได้ แต่แม่หมอเห็นไพ่ว่าคุณก็รอเขาเหมือนกัน เขาก็รอ คือต่างคนต่างรอการติดต่อ สองคนนี้อาจจะสำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นระดับเจ้าของกิจการแล้วก็ได้ หรือเป็นระดับหัวหน้างานเป็นแบบ หรือไม่ก็ทำงานเก่งมากๆนะ เขารู้สึกแบบคุณเก่งมากๆ คุณเงียบ คุณ คุณไม่ยอมใครนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย คุณทำงานเก่ง นะ คุณ เออ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขานะคะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร คุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้โห แม่หมอว่า <laughs> เขาอยากง้อคุณ เขาอยากขอโทษคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ นะ เนี่ย แม่หมอว่าอีกไม่เกินหนึ่งเดือน คืออีกไม่เกินหนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน ช้าสุดหนึ่งปีนะคะเพื่อนๆ นะ มันมีการที่แบบ นะ เขาอยากมาง้อ เขาอยากมาขอคืนดี สำหรับใครบางคนก็ คือมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆ สำหรับความรักใครบางคนยัง ยังพัฒนาไม่ถึงไหนเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ แต่ถ้าคุณโกรธกันแม่หมอว่านะ เขาอยาก ถ้าถามความรู้สึกเขานะ เขาอยากจะง้อขอคืนดี เขาอยากจะบอกรักคุณ เขาอยากจะขอโอกาสคุณอีกครั้ง นะคะ เพื่อนๆ อุ๊ย คนคนนี้น่ารักมากๆนะคะ เพื่อนๆ ไม่กล้าบอกรักแต่ในความรู้สึกแบบอยากขอโทษนะ อยากขอโอกาส นี่เป็นความรู้สึกเขานะคะ เพื่อนๆ สำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นรัก ออนไลน์ก็ได้ รักต่างวัยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นความรู้สึกเขา เขาอยากขอโทษ อยากคืนดีนะ อยากบอกรัก แต่เขาอาจจะเป็นคนขี้อายนะคะ เพื่อนๆ นะ เขาไม่กล้า ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร อืม ตอนนี้เขาก็ Eight of Pentacles นะ สามดาบขยาย Eight of Pentacles แม่หมอว่าตอนนี้เขาก็กำลังมุ่งมั่นเกี่ยวกับงาน เขาทำงานเก่งมากๆนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เขาเขาแบบ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ แต่เขาดูแล้วเขารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะ มันมัน มันต้องใช้เวลานะ แต่ตอนนี้ถ้าถามความรู้สึกเขาคนคนนี้เขาก็ นะเอาเวลาไปทำงานหาเงินแบบเนาะเขามีความมุ่งมั่นมากๆเลยเขามีความเก่งทำงานเก่งมากๆนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยทำงานทำงานทำงานเพื่อให้ลืมคุณนะคะเพื่อนๆดูสิถ้าถามความรู้สึกเขา Eight of Pentacles เขารู้สึกว่านะ สามดาบขยาย Eight of Pentacles ขยายแปดเหรียญแต่แปดเหรียญนี้แบบดูสิ ตอนนี้เขากำลังแบบถ้าถามถึงความรู้สึกเขาเขาก็กำลังทำงานนะคะเพื่อนๆนะเขา นะเขาก็อยากคือแปดเหรียญปกติมันก็นะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆนะแต่แต่ไพ่ใบนี้ความรู้สึกเขาเขาก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นคือเอาเวคือแบบกำลังคิดเรื่องงานคืองานยุ่งมากๆนะคะเพื่อนๆคิดเรื่องเงินด้วยนะแต่เรื่องความรักเขาอึดอัดมากๆนะคะเพื่อนๆเขาไม่กล้าพูดเขาได้แต่เก็บไว้ในใจนะ ถ้าถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆคือเขาอึดอัดนะเขาบอกใครไม่ได้พูดกับใครไม่ได้เขาก็เนี่ยสำหรับใครบางคนก็เลยแบบไปทุ่มกับงานไปแบบ ไปจมอยู่กับงานไปมุ่งมั่นอยู่กับการหาเงินนะคะเพื่อนๆสำหรับใครบางคนก็อยากแบบ นะอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่แต่เขามองดูแล้วว่ามันยากนะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครบางคนก็กำลังสร้างฐานะอยู่ก็ได้นะอยากให้รักนี้มันมั่นคงอยาก อืม ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้โห เพื่อนๆ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากนะคะเพื่อนๆแม่หมอเห็น เนี่ย Page of Wands ขยาย Two of Cups แม่หมอว่า นะเขารู้สึกแบบ เขารู้สึกอยากอยู่ใกล้ชิดคุณอยากมาหาคุณอยากมาเจอคุณนะคะเพื่อนๆแม่หมอว่า เนี่ยเขารู้สึกแบบอยากจูบคุณอยากกอดคุณอยากอยู่กับคุณสองคนอยากนะคนคนนี้เขา เนี่ยถ้าเป็นรักต่างวัยนะคะเพื่อนๆเขาคิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยแต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะเขาก็อยาก เออเขาก็อยากเนี่ยความรู้สึกเขาเขาก็อยากมีเวลาอยู่กับคุณสองคนนะคะเพื่อนๆอยากกอดอยากจูบคุณอยากโอ้โห Two of Cups ใบนี้มันโรแมนติกมากนะคะเพื่อนๆนะ Page of Wands ขยาย Two of Cups แสดงว่านะ ความรู้สึกที่แบบจะเอายังไงดีจะเข้ามาดีไหมมันเป็นความรู้สึกที่แบบ โอ้คิดเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆคุณสองคนน่ะแต่เขาอาจจะไม่กล้าพูดนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นแบบ สายลุยๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเขาเขาจะเป็นคนแบบแข็งแข็งแข็งนอกแต่ภายในนี่ อ่อนโยนมากๆนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยสำหรับใครที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด เคยจูบกันแล้วเขาก็อยากจูบคุณกอดคุณนะคะเพื่อนๆโหความรู้สึกเขา นะเขาอยากอยู่กับคุณสองคนเขาอยากมีเวลาอยู่กับคุณอยากมีเวลาที่แบบ โรแมนติกกับคุณนะคะเพื่อนๆนะแต่แม่หมอว่าเขาก็กำลังพิจารณาอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะเขาเขามีความสนใจคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โหความรู้สึกเขา นะเขาคิดถึงคุณมากๆอยากขอโทษอยากเข้ามานะคะเพื่อนๆแม่หมอเห็นคนคนนี้เขาจะดูแบบ ดูไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะเพื่อนๆคือถ้าทำก็คือทำเลยนะ <laughs> ถ้าอยู่สองต่อสองเขาอยากจะมีเวลาแบบ นะอยากอธิบายอยาก อยากบอกรักคุณอยากอยู่กับคุณนะความรู้สึกคุณแม่หมอว่าคุณก็อยากเจอเขาเหมือนกันเขาก็อยากเจอคุณเหมือนกันความรู้สึกคุณเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆนะอยากอธิบายบอกคุณอะไรหลายๆอย่างอยากพูดอยากคุยแต่คนคนนี้อาจจะไม่กล้านะ มันอาจจะดูแบบมันเพิ่งเริ่มด้วยสำหรับใครบางคนแล้วก็เป็นแบบต่างวัยกันมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆนะเขาก็เลยแบบ กำลังคิดตรึกตรองอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร เนี่ยเพื่อนๆนะสำหรับใครบางคนก็เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ถ้าคนรับราชการ แม่หมอว่าก็เป็นแบบตำแหน่งสูงๆแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะเป็นผู้บริหารหรืออาจจะเป็นแบบ เนาะคนที่ทำงานลุยๆคนที่ทำงานที่ต้องวางแผนคนที่ทำงานที่ต้องแบบคือมันดูเป็นรักต่างวัยด้วยสำหรับใครบางคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะเพื่อนๆด้วยความที่เขาเป็นแบบนะ สำหรับใครบางคนก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆเขาก็รอดูท่าทีนะ คนคนนี้เก่งมากทำงานเก่งมากนะคะเพื่อนๆแต่ในด้านความรักเขาสอบตกนะคะเพื่อนๆเขาไม่กล้าคุยนะเขาชอบทำงานเขาเก่งเรื่องงานมาก นะคะเพื่อนๆนะสำหรับใครบางคนนี่เก่งเรื่องงานมากๆ สำหรับใครบางคนก็เก่งเรื่องงานมากๆนะคะเพื่อนๆอืม ถ้าเรื่องงานอ่ะเขาเขาลุยนะแต่ด้านแต่ทางด้านความสัมพันธ์แล้วเขาแบบเขาไม่ค่อยกล้าเขาขี้อายนะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้รักจริงนะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยนะสำหรับใครบางคนก็ ก็อาจจะเป็นแบบเนี่ยมันเป็นสามเศร้านะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ดูด้วยนะสำหรับสำหรับใครบางคนสำหรับใครบางคนก็เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยก็ได้นะ King of Wands ขยาย Emperor แม่หมอว่านะ เนี่ยเขารอดูท่าทีเขาไม่กล้าเข้ามานะคะเพื่อนๆนะได้แต่นั่งคิดพิจารณารอ รอคุณติดต่อไปนะคะแม่หมอว่าอยาก นะสำหรับคนที่ทะเลาะกันเขาก็อยากขอโทษอยากกลับมาขอคืนดีนะคะเพื่อนๆนะแม่หมอว่าอีกไม่เกินหนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนช้าสุดหนึ่งปีนะ เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะเพื่อนๆ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร โอ้โห เพื่อนๆนะ สำหรับใครบางคนที่เพิ่งเริ่มเพิ่งคุยกันแม่หมอว่า คือสำหรับคนโสดนะคะเพื่อนๆนะเขาอยากเขาอยากแต่งงานกับคุณนะเขาจริงจังนะอยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์อยากมีทุกอย่างอาจจะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาดูแล้วก็ได้นะคะแม่หมอว่านะถ้าถามความรู้สึก เขาแม่หมอว่านะเขาก็แบบ อืมเขาอยากมีทุกอย่างให้ครอบครัวสมบูรณ์นะสำหรับคนโสดแม่หมอว่าคนคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคุณอยากอยู่กับคุณนะแต่มันอาจจะมีแบบ สำหรับใครบางคนที่แบบมีคนที่มีครอบครัวมีลูกอยู่แล้วมาชอบกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนะสำหรับคนคนนี้เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวเขาก็ได้นะเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะเพื่อนๆถ้าถามความรู้สึกเขาแม่หมอว่านะเขาก็อยาก เอออยาก อยากอยู่เป็นครอบครัวอยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวกับคุณสำหรับคนโสดนะคะเพื่อนๆนะเขาอยากมีทุกอย่างนะอยากแฮปปี้อยาก เนี่ยสำหรับใครบางคนก็อยากมีลูกกับคุณก็ได้นะอยาก อืมอยากสมหวังอยากแฮปปี้ นะอาจจะมีคนที่มีครอบครัวมาดูก็ได้นะคะเพื่อนๆนะเขาก็อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์อยากให้ครอบครัวมีทุกอย่าง นะแต่ไพ่ Ten of Cups ใบนี้มันอาจจะมีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไรขอไพ่สรุปหนึ่งใบ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไรขอไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร ขอไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ นะ เนี่ยสำหรับใครบางคนก็เป็นคนที่รักสัตว์ก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนๆหรือเขาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ เนี่ยสำหรับคือถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไร คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนสบายๆรักอิสระอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าถามถึงไพ่ใบนี้เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพื่อนๆ แต่สำหรับใครที่เป็นรักสามเศร้าแม่หมอว่าคนคนนี้เขา เขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เขาไม่ผูกมัดกับใครนะคะ เพื่อนๆ นะ เขาไม่ได้จริงจังกับใครนะ สำหรับคนที่เป็นปัญหารักสามเศร้าที่กำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆ แม่หมอว่านะ เขาก็ คือเขาอาจจะแบบ คือเขาเป็นคนที่ชิลอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ คือถ้ากรณีเป็นรักสามเศร้านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะรู้สึกจริงจังกับคนนี้ แม่หมอว่าคนคนนี้เขาไม่จริงจังกับใครนะคะ เพื่อนๆ นะ เขาคบไปเรื่อยๆ เขาไปเรื่อยๆ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยู่กับที่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ อาจจะเป็นคนทางไกลหรือคนที่ต้องทำงานเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ นะ เนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคนที่เป็นปัญหารักสามเศร้านะ ส่วนปัญหาส่วนส่วนคนที่เพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยกัน คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบให้ใครไปเจ้ากี้เจ้าการกับเขา เขาไม่ค่อยชอบผูกมัดนะคะ เพื่อนๆนะ เขาเป็นคนที่สบายๆ สำหรับใครบางคนก็ชอบท่องเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรก็ได้ ชอบสัตว์ เป็นคนรักสัตว์นะ เขาเป็นคนที่แบบ อืม ไม่ค่อยชอบคนผูกมัด ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบคนตามคนตื้อนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสำหรับคนโสดนะคะ เพื่อนๆ นะ ถ้าใครอยากจะจริงจังกับคนนี้สำหรับคนโสดแม่หมอว่าก็ต้องก็ต้องปล่อยเขาใหญ่ไปตามไปจี้เขามากนะคะ เพื่อนๆ นะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนคนนี้เขาก็แบบ สบายๆนะคะ เพื่อนๆ นะสำหรับคนโสดแม่หมอว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างแบบหลั่นล้ามากๆนะคะ เพื่อนๆ นะ ตอนนี้เขายังแบบ แต่ถ้าถามว่า ถ้าทนคนที่โกรธกันเขาก็อยากจะกลับมาง้ออยากจะกลับมาขอคืนดี อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ แต่ด้วยลักษณะของคนคนนี้เขาเป็นคนสบายๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใครมาเจ้ากี้เจ้าการกับเขา เป็นคนชอบรักอิสระนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยแม่หมอว่านะ ถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกยังไง เขาก็ชิลๆตามภาษาเขา เขาอาจจะเดินทางไปหลายที่ด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือถ้าคุณเงียบเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ